ต้นกล้าอะโวคาโดเราชำเอาไว้ในขุยมะพร้าวแบบนี้ ต้นกล้าโตเร็ว แล้วก็แตกรากเยอะมากๆเลยค่ะ ช่วงที่เราซื้อผลมากิน เราก็กินผลหมดแล้ว และเราก็นำเม็ดทยอยนำมาลงกระถางปลูกแบบนี้ค่ะ ได้ต้นกล้าเยอะเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราก็จะพามาแยกต้นกล้าอะโวคาโดที่เราเพาะเอาไว้ในกระถางปลูกแบบนี้ค่ะ เราเพาะด้วยขุยมะพร้าวค่ะ ต้นเขาก็เติบโตเร็วดีมากๆเลยค่ะ เราก็เพาะเอาไว้หลายแบบค่ะ นอกจาก การเพาะในถุงชำหรือว่าในกระถางรางแบบนี้ค่ะ บางครั้งเราไม่มีเวลาค่ะ เราก็จำเป็นที่จะต้องเพาะรวมๆกันแบบนี้ค่ะ ค่ะ เมื่อต้นเขาโตดี แล้วก็มีระบบรากที่ดีนะคะ เราก็ควรที่จะนำมาแยกลงถุงชำก่อนที่จะนำไปปลูกค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาแยกเขาเอาไว้ในถุงชำค่ะ แล้วเราก็ชำเขาเอาไว้ประมาณอีก 15 วันค่ะ เราค่อยนำไปลงแปลงปลูกค่ะ มาดูเทคนิคการชำใส่ถุงของเรากันค่ะ ให้ต้นโตเร็วนะคะ ต้นเจริญเติบโตได้ดีค่ะ ต้นอะโวคาโดเขาก็จะมีระบบรากที่ดีค่ะ แล้วก็รากที่ยาวค่ะ เมื่อเราปลูกรวมๆกันแบบนี้ เห็นไหมคะ รากเขาก็จะขดค่ะ ขดงอ ให้เราตัดรากส่วนที่ขดงอทิ้งค่ะ และเราก็จะนำมาชำในถุงดำกันเลยค่ะ ถ้าเราไม่ตัดรากส่วนที่ขดงอ เดี๋ยวเขาก็จะหาอาหารได้ไม่ดี บางต้นก็เจริญเติบโตได้ช้าแคะแกน หรือบางต้นก็อาจจะตายในที่สุดค่ะ ค่ะ แล้วก็นำต้นอะโวคาโดมาแยกทีละต้นค่ะ แล้วก็สำรวจรากเขาด้วยค่ะ ถ้า รากที่มากเกินค่ะ แล้วก็ตัดออกบ้างค่ะ ก่อนที่จะนำมาลงถุงชำค่ะ เราชำเอาไว้ในขุยมะพร้าว ก็ประมาณ 2 เดือนแล้วค่ะ เราก็หาวัสดุ ดินชำได้หลายแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดินร่วนผสมขุยมะพร้าวอย่างละครึ่ง หรือว่าขุยมะพร้าวอย่างเดียวก็ได้เลยค่ะ ถ้าใครสะดวกมีวัสดุชำแบบไหนเราก็ใช้แบบนั้นเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราแยกเขาออกมาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะนำมาชำในดินร่วนค่ะ การปลูกต้นอะโวคาโดด้วยเม็ดปลูกก็เป็นการประหยัดต้นทุนที่ดีมากๆเลยค่ะ ถ้าเราไปซื้อเขา ต้นที่เพาะจากเม็ดปลูกก็มีราคาตั้งแต่ต้นละ 25 จนถึง 50 บาทเลยทีเดียวค่ะ เราก็ไม่ต้องไปซื้อหานะคะ เราสามารถที่จะ กินผลหมดแล้วเราก็นำเม็ดมาเพาะเองได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็แยกได้หลายต้นเลยค่ะ ถ้าเราจะปลูกต้นอะโวคาโดด้วยเม็ดปลูก ก็หลายปีเนาะกว่าที่จะออกลูกออกผลให้เราได้กิน ก็ไม่ต่ำกว่า 5 ปีเลยค่ะ เทคนิคของเรา เราก็จะใช้เม็ดปลูกลงไปก่อนค่ะ เมื่อต้นมีอายุ ได้ประมาณเกือบ1ปีค่ะ หรือว่า ต้นมีขนาดใหญ่และสมบูรณ์ เราค่อยหายอดพันธุ์ดีนำมาเสียบยอดกันค่ะ ซึ่งทางสวนเราก็ได้เคยซื้อสายพันธุ์ต่างๆค่ะนำมาทยอยปลูกเอาไว้บ้างแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์บูเจต แบคคาเนีย หรือว่าสายพันธุ์อะโวคาโด 034 ค่ะ เราก็ได้ซื้อพันธุ์ดีนะคะนำมาทยอยปลูกเอาไว้ค่ะ เพื่อที่จะเป็นต้นแม่พันธุ์ค่ะนำยอดพันธุ์ดีนำมาเสียบยอดต้นอะโวคาโดที่เกิดจากเมล็ดปลูกค่ะ ค่ะ เมื่อเราเพาะต้นกล้าเขาจนเขียวแข็งแรง ต้นใหญ่ได้ขนาดแล้ว เราก็สามารถที่จะนำไปลงแปลงปลูกได้แล้วค่ะ